คลิปนี้เป็นการรีวิวกระเป๋าใบนี้ Alpaka ZipPouchMax V2 นะก็จะเป็นเวอร์ชัน2 ของ Zip Pouch Max นี่แหละเป็นกระเป๋าแนวเพาก็จะเป็นทรงบางๆเบาๆแบบนี้สามารถใช้สะพายได้หลายรูปแบบเลยนะก็จะเป็นแบบเนี่ยมีสายสลิงมาให้แล้วก็มีสายคล้องข้อมือมาให้แบบนี้ด้วยนะหรือว่าจะถอดออกก็ได้เนี่ยง่ายๆแค่นี้เลยเนี่ยติดก็ง่ายใช้ได้หลากหลายรูปแบบเดี๋ยวเราค่อยๆเจาะให้ดูกันนะอันนี้ผมให้เห็นเป็นภาพรวมก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูการสะพายกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะสายให้ดูนะนี่ผมให้ดูการสะพายก่อนนี้ผมปรับแบบพอดีพอดีแบบนี้อันนี้ผมสูง180เนี่ยสะพายออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะเนี่ยก็ ใช้แบบนี้ได้ หรือว่าถ้าปรับยาวสุดเดี๋ยวผมลองปรับยาวสุดให้ดูกัน เวลาปรับก็ค่อยๆดึงลงไปทีละ step นะอันนี้คือผมปล่อยยาวสุดนะก็ลงมาได้แบบเลยเอวเลยสำหรับคนที่สูง180เนี่ยคนที่แบบ body ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเลยลงไปได้เยอะมาก แล้วก็อันนี้ถ้าเราปรับแบบสั้นสุดนะก็จะได้ประมาณนี้ถ้าเกิดคุณผู้หญิงอยากใช้เป็นกระเป๋าสะพายไหล่แบบนี้ก็พอได้เห็นไหมใครที่อยากได้ใบนี้ไปใช้แบบเฮ้ยไปยุโรปอะไรเงี้ยแบบเอ้ยอยากให้มันแบบเป็นกระเป๋าซ่อนเนี่ยก็สามารถทำได้นะเราปรับสายให้มันกระชับกระชับแบบนี้แล้วเราใส่เสื้อแบบแจ็คเก็ตคลุมเพราะว่ามันแบนๆบางๆนะเวลาอยู่ในเสื้อแจ็คเก็ตเงี้ยมันก็แบบไม่ดูปูดป่องมากซ่อนไว้ในเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ก็ได้เวลาเราจะใช้แล้วก็ปุ๊บออกมาเป็นเหมือนแบบ hidden pocket ได้เนี่ยเพราะมันแบบไม่ค่อยปูดมากนะประมาณนี้ถ้าเราสะพายไปข้างหลังเลยเนี่ยก็จะแบบดูไม่ออกเลยประมาณนี้เลย ยากที่ใครจะมาขโมยได้ยิ่งถ้าติดกระดุมไปนะ ใส่พาสปอร์ตไว้ข้างในสบายไม่มีใครมาหยิบได้แน่นอนแล้วก็ข้อดีของไอ้ตัวนี้คือจุดยึดสายนี่ปลดง่ายบางทีเราต้องการปลดเร็วๆเนี่ยถอดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราดึงออกมาได้เลยมันไม่ต้องถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกก่อนปลดได้ทั้งสองฝั่งเลยเอาไปใช้ได้แบบหลากหลายมากก็ดูการสะพายกันแล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูการยึดสายของเขาการยึดสายของเขาเนี่ยจะเป็น Maglock C นะเป็นระบบที่ Alpaka รุ่นใหม่เนี่ยมักจะใช้กันเขาจะให้สายมา2รูปแบบก็คือสายสลิงแล้วก็สายคล้องข้อมือใช้คล้องข้อมือแบบนี้ได้เวลาเราถือเนี่ยถ้าเราอยากป้องกันคนแอบมารูดซิปเราสามารถถือแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็สามารถ flip มาถือแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะเนี่ยมันก็จะแบบสามารถสะพายได้หลากหลายรูปแบบข้อดีก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถหมุนได้เห็นไหมเพราะนั้นมันก็จะหมุนตามการสะพายของเราซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็น strap แบบหนาๆหน่อยนะก็จะเป็น seat belt ไนลอนแบบนี้นะแล้วก็ตรงตัวยึดวิธีปลดก็ง่ายๆกดปุ๊บดันขึ้น ออกเวลาติดกลับปุ๊บดึงลงเนี่ยเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวคล้องข้อมือ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวสายสลิง สามารถยึด2ฝั่งได้นี่เหมือนกันเลยนะเนี่ยปลดง่ายติดง่ายเวลาเราติดกลับนะ เราแค่แปะเข้าไปแล้วดึงลงให้มันดังคลิกเห็นไหมแค่นี้ยึดละเวลาออกกดเนี่ยแล้วมันดีตรงที่มันหมุนได้แบบนี้ เพราะนั้นมันปรับตัวตามการสะพายของเรา อันนี้ก็ติดเข้าไป2ฝั่งก็จะเป็นสายสลิงแบบนี้ ซึ่งตัวสายสลิงตัวนี้ก็จะเป็นสาย seat belt ไนลอนแบบนี้ ตัวสาย seat belt ไนลอนตัวนี้จะมีความบางกว่าอันที่เป็นสายคล้องข้อมือนะ ตัวที่เป็นสายคล้องข้อมือเนี่ยมีความหนากว่า อันล่างเนี่ยจะเป็นของ สายสลิงเห็นไหมความหนามันจะต่างกันสำหรับคล้องข้อมือเขาอยากให้มันแบบนุ่มกว่านะ ก็เลยใส่ความหนาของตัวนี้มาให้มากกว่า ตัวสายอันเนี้ยก็มีจุดปรับได้ตรงนี้ นี่ก็คือก็จะมีตัวรัด strap ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางด้วยนะ ก็จะเป็นของ Maglock C เหมือนกันนี่ให้ของมาดูดีทีเดียว แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาที่เราอยากใช้เป็นกระเป๋าเพาโดยที่ไม่มีสายเลยเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเอาอันนี้ออกแล้วเนี่ยก็ยังไม่ชอบไอ้ตุ่มเราสามารถถอดออกได้ด้วยนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นแค่ hook เกี่ยวไว้เท่านั้นเอง วิธีดึงออกเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะเนี่ยมันก็คือแบบ บึบเนี่ยดึงออกมาได้เลยเห็นไหมแต่ว่าเวลายึดติดกลับเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดค่อยๆใส่แบบนี้บางทีมันจะใส่ยากหน่อยเทคนิคในการใส่ง่ายๆเนี่ยผมแนะนำว่าเราติดสาย strap เข้าไปก่อนเพื่อเพิ่มแรงดึงให้มันมากขึ้นนะอย่างนี้เวลาเราติดเข้าไปเนี่ยผมแนะนำว่าใช้วิธีเราเล็งๆไว้อย่างนี้ก่อนให้มันสายเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บเสร็จใช่ไหมเราค่อยๆดึงบิดซ้ายบิดขวาเงี้ยแป๊บหนึ่งมันจะเข้าเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าเองเลยถ้าค่อยๆทำอ่ะมันจะแบบแข็งเกินแล้วมีสายช่วยเนี่ยมันจะช่วยให้จับง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าไม่มีอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจะสั้นมันจะดึงยากหน่อยก็เป็นเทคนิคละกันที่ผมเอามาแนะนำทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะกระเป๋าตอนนี้ที่ออกมาจะมี2สีก็จะมีสีดำและเขียวแต่เรื่องสีเนี่ยผมอยากให้ไปดูในเว็บหรือถามเข้าไปที่ LINE @go มากกว่าเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีสีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆหรือว่ามีผ้าใหม่ๆมีผ้านู่นผ้านี้เข้ามานะตอนที่คุณดูอยู่แต่ว่าตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยก็จะเป็นผ้า Asoflux 210D นะเป็นผ้า Ripstop กันน้ำระดับ Water Repellent นะพวกนี้ผมชอบ texture ของผ้าตัวนี้มันค่อนข้างแบบดู modern ดีพวกนี้มันก็จะกันน้ำระดับ water resistant นะก็คือแบบสามารถโดนพวกละอองน้ำหรือแบบโดนน้ำ splash ใส่เนี่ยได้แต่ถ้าโดนนานๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีค่อยๆซึมเข้านะเพราะพวกนี้มันจะเป็นลักษณะของเคลือบกันน้ำใช้ไปนานๆมันอาจจะมีเรื่องของเคลือบเสื่อมแล้วก็ซิปที่ให้เนี่ยก็จะเป็นซิป YKK Aquaguard ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านตัว main compartment ข้างหลังเนี่ยจะเป็น Lugged Coil นะเป็นซิปของทาง YKK เหมือนกันแต่เป็นรุ่นผ้าเดี๋ยวผมอยากให้เทียบกับรุ่นก่อนรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ discontinue ไปนานแล้วตอนนั้นก็ขายดีมากเลยนะอันนี้คือรุ่นแรกของ Zip Pouch Max ก็ต่างกันเยอะนะจริงๆช่องอะเท่าเดิมแต่ว่าไซส์ใหญ่ขึ้นนี่เทียบไซส์ให้ดูเห็นไหมสูงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็กว้างขึ้นออกมาอีกนิดนึงสูงขึ้นอีกนิดนึงนะประมาณเซนกว่าแล้วก็พวกช่องเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแต่ยังมี3ช่องเหมือนเดิมแล้วก็มีเพิ่มระบบตัวยึดสายแบบใหม่เข้ามาเปลี่ยนซิปด้วยซิปของเดิมเป็นซิปแบบนี้แต่ว่ารุ่น V2 เนี่ยก็จะเป็นหางซิปแบบใหม่แล้วแต่เป็น YKK นะถัดมาน้ำหนักจริงๆต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นลักษณะของกระเป๋าที่ค่อนข้างเบามากๆของ Alpaka อยู่แล้วตระกูล Zip Pouch เนี่ยตัวเนี้ย หนักแค่ 200 กรัมเท่านั้นเองเบามากสะพายเนี่ยมันจะแบบแนบตัวแล้วก็บางๆเบาๆเห็นไหมมันจะเป็นกระเป๋าแบบทรงที่แบบไม่ได้มีความหนาแต่ถ้าใส่ของเยอะมันก็สามารถขยายตัวได้นะเดี๋ยวเราค่อยๆให้ดูถัดมาเนี่ยข้างในผมให้ดูอันนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ Ripstop 150D นะก็จะเป็นผ้าสีเทาอ่อนๆทั้ง 2 รุ่นนะแต่ว่าถ้าอีกหน่อยสมมติมันมีผ้า X-Pac อะไรเงี้ยบางทีมันจะเปลี่ยนข้างในเป็นผ้าแบบสีส้มอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอันนั้นค่อยรอดูกันไปว่ามันจะมาเมื่อไหร่หวังว่าจะมีนะอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าแล้วก็ตัวกระเป๋าอันเนี้ยเขาจะมี label ตามสไตล์ Alpaka อย่างนี้เป็น Hypalon ปั๊มสแตมป์ Alpaka ดู low profile ดูไม่ค่อยเห็นแบรนด์นี่แหละตามสไตล์ของเขาเลยแล้วก็มีช่องทั้งหมด 3 ช่องซิปตรงนี้เป็น front compartment อันนี้เข้าไปข้างในก็เรียบๆโล่งๆใส่มือถือ iPhone ใส่ Pro Max อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้นี่ให้ดูชัดๆนี่ก็สามารถใส่ได้สบายนะไม่เบียดไม่อะไรเลยนะแบบใส่เคสใหญ่ๆก็ยังพอได้เลยช่องมันค่อนข้างใหญ่มากหรือว่าจะเป็นพวกตระกูล Samsung Ultra แบบนี้ก็สามารถใส่ได้สบายๆหรือจะใส่เป็นพวกหูฟังบลูทูธแบบนี้ก็ได้ ถัดมามีช่องด้านหลังเขาจะทำเป็นลักษณะซ่อนทับอย่างนี้เนี่ยมันจะมองไม่เห็น ตรงนี้เนี่ยมันจะแบบเรียบหายไปเลยซิปเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้เป็น hidden pocket เวลาเราแบบอยากเก็บของที่แบบแอบๆซ่อนๆหน่อยเนี่ยเราก็ใส่ไว้ในช่องนี้ได้ซึ่งช่องนี้มันก็จะมีความกว้างนี่แนวซิปมันจะอยู่ประมาณนี้นี่ให้ดู มันจะไม่ได้ไปถึงสุดนะมันจะอยู่เนี่ยประมาณนี้ก็ใส่เป็นพาสปอร์ตได้สำหรับแบบเราอยากเก็บอะไรที่มันแบบมิดชิดหน่อยหรือจะใส่เป็นกระเป๋าตังค์อันนี้เป็น zip pouch card นะของ Alpaka นะก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้โอเคอันนี้คือช่องด้านหลังซึ่งต้องบอกกันนะใบนี้เนี่ยจะไม่ได้มี RFID box เพราะฉะนั้นมันจะแบบไม่ได้ป้องกันพวกระบบการโจรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะถ้าคุณอยากให้มันเป็น RFID box คุณก็ต้องไปซื้อพวกกระเป๋าตังค์ของ Alpaka หรือแบรนด์ไหนก็ได้ที่มันมี RFID box ก็ใส่เข้าไปถัดมาก็เป็นช่อง main ช่องนี้ ข้างในก็จะเป็นโล่งๆ แล้วก็มีช่องให้ใส่ของนี่มีช่องด้านหลัง 1 ช่องแบบนี้ อันนี้เอาไว้แยกใส่เป็นพวกแท็บเล็ตได้นะ มี label โลโก้ Alpaka แล้วก็ Keep Moving Forward เป็น motto ของทาง Alpaka ช่องนี้จะมีแยกให้ 1 ช่องสำหรับใส่ iPad mini นะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องกลางใหญ่ๆ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องแบ่งให้อีก 2 ช่องแบบนี้เนี่ยมี 2 ช่องแบบนี้เป็นช่องใหญ่ๆเลย สามารถใส่ของได้แบบเต็มที่เลย มันก็คือแบ่งครึ่งเลย แต่ไม่ได้มีบุนุ่มอะไรนะ เนี่ยเป็นผ้าพับทบเฉยๆ ช่องนี้ที่เอาไว้ใส่แท็บเล็ตไม่ได้มีบุนุ่มนะ เพราะนั้นอย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นแบบเน้นความเบา ไม่ได้มีบุนุ่มอะไรเลย ใส่ iPad mini ไซส์นี้เข้าไปได้ พอปิดแล้วมันก็จะลอยๆนิดนึงนะหมายว่าไอ้ผ้าเนี่ยมันไม่ได้คุมถึงด้านบนสุดโอเคแล้วก็ด้านหน้า 2 ช่องนี้ก็ใหญ่พอนะให้เราใส่เป็นอันนี้เป็น power bank Orsen นะอย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้ ตรงนี้ปุ๊บใส่พาสปอร์ตแบบนี้ก็ใส่ได้อยู่นี่แนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ให้ดูความพิเศษของก้นกระเป๋าเขามันจะถูกพับไว้อย่างนี้นี่ข้างในเนี่ยมันจะพับไว้อย่างนี้เพื่อให้อะไรเพื่อให้เวลาเราใส่ของเยอะๆเนี่ยมันสามารถขยายได้ตรงก้นเนี่ยมันจะขยายได้อย่างนี้นิดหนึ่งอันนี้ทำให้กระเป๋ามันเนี่ยจุได้มากกว่าที่เราเห็นนะคือเวลาเราอยากให้มันแบนเนี่ยมันก็แบนได้แล้วก็เวลาที่อยากให้มันใส่ของเยอะๆเนี่ยมันก็ได้เนี่ยข้างๆเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้มันเพิ่มการขยายขึ้นมานะปกติมันจะพับไว้อย่างนี้นี่ตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาถ้าเกิดใส่ของเยอะมันก็จะดันออกเดี๋ยวผมลองใส่ของเยอะๆหน่อยผมใส่ iPad mini เข้าไป ใส่กระเป๋า Travel Zip ของทาง Alpaka เข้าไปอย่างนี้ใส่ให้มันดันดันเข้าไปเลยอ่ะใส่นี่ Zip Pouch Card เข้าไปด้วย ก็จะเริ่มดันดันออกมาแล้ว อันนี้ใส่เข้าไปหลายสรรพสิ่งแล้วเห็นไหมตรงนี้มันก็จะดันออกทำให้มันเต่งขึ้นโดยที่แบบมันก็ยังเป็นทรงอยู่เนี่ยข้างๆมันก็เหมือนมีรูมให้มันขยับเพราะว่าถ้าเป็น Zip Pouch Max รุ่นเดิมเนี่ยมันมีตรงก้นก็จริงแต่ข้างๆมันไม่เผื่อไว้เพราะฉะนั้นข้างๆมันจะขยายไม่ได้แต่ตัวนี้มันขยายได้แล้วเป็นกระเป๋าที่ผมว่ามันขายดีอยู่แล้วแหละเพราะรุ่นที่แล้วมันก็ขายดีนะเป็นกระเป๋าสำหรับคนที่ชอบความบางเบาเนี่ยบางคนแบบไม่อยากได้กระเป๋าหนักๆอ่ะอยากได้อะไรที่มันแนบตัว slim slim แต่ว่าบางวันของพอจะเยอะหน่อยก็สามารถพอจะใส่ของได้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้แหละใช่เลยครบถ้วนเรียบร้อยนะสำหรับใบนี้ Alpaka Zip Pouch Max V2 เป็นกระเป๋าที่ผมว่ามันน่าใช้อยู่แล้วแหละสำหรับคนที่ชอบกระเป๋าทรง slim แล้วก็มีข้าวของประมาณเนี้ยมี iPad mini มีแท็บเล็ตเล็กๆเครื่องนึงอะไรเงี้ยแล้วพกพาในชีวิตประจำวันได้นะรอบนี้มันให้มาดีมันให้สายให้อะไรแล้วก็ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเขาราคาแบบถูกกว่าตอนที่เป็นเวอร์ชั่น 1 อีกแต่อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นผ้าโซฟากนะถ้าอีกหน่อยเขาอาจจะมีผ้า X-Pack เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่คุณดูเนี่ยอาจจะไปดูราคาตอนนั้นกันสำหรับตัวนี้ใครสนใจหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะที่ Line @iLoveToGo หรือ Facebook Messenger ก็ได้ช้อปปิ้งได้ที่ช่องทางอื่นด้วยนะ www.ilovetogo.com/shop Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop มีทุกช่องทางเลยให้คุณสามารถช้อปปิ้งได้แล้วก็ยังไงก่อนสั่งซื้อสินค้าตัวไหนทาง iLove เราอยากให้คุณทักเข้าไปก่อนที่ Line @iLoveToGo เพราะบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นบางอย่างอยู่คุณไม่ต้องไปนั่งไล่ถามไล่เช็คทีละแพลตฟอร์มคุณถามเข้าไปที่ Line แอดเดี๋ยวเขาบอกคุณเองเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม